ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีทางแก้ไขได้ ถ้ารู้จักคิดให้ดีปฏิบัติให้ถูก การคิดได้ดีนั้นไม่ใช่การคิดได้ด้วยลูกคิดหรือด้วยสมองกล เพราะโลกเราในปัจจุบันจะวิวัฒนาการไปมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่มีเครื่องมืออันวิเศษชนิดใด สามารถขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ การขบคิดวินิจฉัยปัญหาจึงต้องใช้สติปัญญาคือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทผิดพลาด และอคติต่างๆมิให้เกิดขึ้น ช่วยให้การใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาต่างๆเป็นไปอย่างเที่ยงตรง ทำให้เห็นเหตุผลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นกระบวนการได้กระจ่างชัดทุกขั้นตอน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย JB จัสบายนวดไทยแอนด์สปา เอเดนเฟอร์นิเจอร์ไม้ไม้ตกแต่งสวน บันทึกถึงความโหดร้ายของธรรมชาติที่ทำลายล้างมวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่ง คลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้าถล่มบ้านเรือนเพียงไม่กี่นาทีทุกอย่างราบเป็นหน้ากอง เป็นความหวาดกลัวนับตั้งแต่เกิดเหตุคลื่นสึนามิที่เกาะสุมาตราเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 และเป็นเหตุให้เกิดการเสียชีวิตเกือบ 200,000 คนรวมทั้งแถบชายฝั่งอันดามันของประเทศไทยด้วยพร้อมซากศพนับร้อยนับพันที่ถูกฝังทั้งเป็นในครั้งนี้ซ้ำร้ายไปกว่านั้นในกรณีของประเทศญี่ปุ่นผลจากเหตุแผ่นดินไหวทำให้โรงงานนิวเคลียร์หลายแห่งเกิดเหตุระเบิดขึ้น สารกัมมันตภาพรังสีที่มีอานุภาพเกิดการรั่วไหลเป็นจำนวนมาก แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเพียงไม่กี่วันก็เกิดแผ่นดินไหวที่พม่าและหลายจังหวัดในภาคเหนือของไทยเราจึงรู้สึกว่าภัยพิบัติไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราอีกต่อไปนอกจากนั้นเราก็ยังได้ยินข่าวสภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งหิมะตกในรอบ 30 ปีที่ประเทศเวียดนามและอากาศเย็นในช่วงกลางเดือนมีนาคมของไทยพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้เผชิญกับฝนตกหนักเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมเขื่อนแตกดินถล่มนำความเสียหายเป็นอย่างมาก มีการพูดคุยกันในเรื่องรอยเลื่อนของเปลือกโลกแนวตะเข็บรอยต่อของเปลือกโลกเหล่านี้พร้อมที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวอีกในหลายๆพื้นที่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมหันตภัยที่เกิดถี่ขึ้นยังมีสถานการณ์ปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติของธรรมชาติอีกมากมายทั่วโลกในช่วงเวลานี้ท่านผู้ชมเคยคิดบ้างไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสัญญาณถึงคราวอวสานของโลกเรา
ไม่เชื่อ
ของผมผมว่าผมไม่เชื่อ
ไม่ได้คิดอะไร
ผมว่าที่เขาลือกันว่าโลกจะแตกนั้น ผมว่ามีแนวโน้มความเป็นจริง
ก็มีความเชื่อว่าโลกจะต้องแตก
ก็เชื่อค่ะ
เชื่อ
โลกนี้ไม่เคยอยากจะให้สัตว์หรือมนุษย์เสียชีวิต บางครั้งถ้ามองกันดีๆเหมือนกับว่าส่งสัญญาณให้รู้ว่า ท่านต้องระวัง นะครับ
เพราะว่า เกิดมาหลายประเทศแล้วเห็นแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่ม น้ำท่วมสึนามิ ก็เชื่อแน่ว่า คงอีกไม่นาน
พวกสึนามิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่าง
ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆเนี่ยผมคิดอยู่ตลอดก่อนคำถามนี้นะ ผมไม่กลัว ผมมั่นใจตัวเองว่า ผมเกิดมา57ปีเนี่ยไม่เคยทำลายสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไปนอกจากหามาเพื่อประทังชีวิตให้อยู่ได้
ก็กลัวตกนรก กลัวจะ ไม่รอด เราก็ต้องทำความดีเอาไว้เพื่อเตรียมตัวและเตรียมใจ
ก็กลัวค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
กลัว ก็คงหนีไม่ได้แล้วครับ
เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพคุณทุกสัดส่วน สปาหน้า สปาตัว นวดไทย ด้วยเครื่องมือที่ปลอดภัยทันสมัย พิเศษสุดๆ กับคอร์สสลิมบำบัด ลดไขมันส่วนเกินที่ได้ผล รับ gift set โทรศัพท์บ้านหรู หรือเครื่องประดับทันที ที่นี่ที่เดียว JB จ้าสบายนวดไทยแอนด์สปา ศูนย์การค้าปทุมทอง 055219707 รู้สึกสบายในราคาที่คุณพอใจ พบนวัตกรรมจากไม้ที่จะทำให้บ้านหรือร้านของคุณถูกตกแต่งอย่างมีชีวิตและสวยได้ ด้วยไอเดียที่แปลกใหม่ เก๋ไก๋กับเอเดนเฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้ตกแต่งสวน งานทรงคุณค่าราคาถูก โทร 089 703 9397 081 707 5548 ช่วงจุดโคม สนับสนุนโดย JB จัสบายนวดไทยแอนด์สปา เอเดนเฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้ตกแต่งสวน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ komesongthao สำลีพามาที่ศูนย์การค้าปทุมทองค่ะวันนี้มีประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีองค์ความรู้มากๆเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆนะคะสึนามิแผ่นดินไหวท่านจะมาแสดงความคิดเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า ถึงวันสิ้นโลกหรือยังที่หลายๆคนพูดถึงหรือเขาเรียกว่ายุคสุดท้ายหรือยังนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่ทานพระพรโฮมเซ็นเตอร์ไปหาท่านอาจารย์คนนี้ที่นั่นไปพูดคุยกับเรื่องนี้กันค่ะตามมาเลยค่ะ
มีหลายหลักการความรู้ และมีหลายหลักการความเชื่อ ที่กล่าวถึงจุดสิ้นสุดของโลกนี้ ไม่ว่าจะในคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียน คัมภีร์อัลกุรอานของอิสลาม พระไตรปิฎกของพุทธศาสนา และหลักการความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ต่างมีประเด็นที่สำคัญร่วมกันอย่างหนึ่งคือ มียุคสุดท้ายของโลกนี้ และโลกนี้มีการอวสานอย่างแน่นอน พุทธศาสนามีความเชื่อว่าในแต่ละกัปจะมีผู้ตรัสรู้มาบังเกิด เมื่อสิ้นยุคหนึ่งไปก็เริ่มต้นในวัฏจักรต่อมา กัปหรือการในปัจจุบัน ภัทรกัป ซึ่งแปลว่ากัปที่เจริญ ซึ่งจะมีผู้ตรัสรู้มาโปรดโลกถึง5พระองค์ ซึ่งในภัทรกัปนี้มีผู้มาโปรดโลกแล้วถึง4พระองค์ อันได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคดม หรือพระพุทธเจ้า ซึ่งนับเป็นองค์ที่4 และในยุคสุดท้ายหลังจากผ่านพ้นกาลียุคแล้วนั้น จะเป็นยุคของพระศรีอาน หรือพระศรีอริยเมตไตร ผู้มาโปรดโลกเป็นองค์สุดท้าย ศาสนาพุทธก็มีการรอคอยพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นยุคแห่งความสงบสุข ในศาสนาอิสลามก็กล่าวถึงวาระสุดท้ายของโลกเช่นกัน พระคัมภีร์อัลกุรอานได้พยากรณ์เป็น2วาระ เป็นนิมิตเบาและนิมิตหนัก นิมิตเบาว่าด้วยเรื่องราวชีวิตที่ไร้มโนธรรม และสงครามของคนในกาลียุคก่อนสิ้นโลก และนิมิตหนักว่าด้วยเรื่องของเหล่าสัตว์ร้ายที่จะเกิดขึ้น และการกลับมาอีกครั้งของรบีอีซา ครั้นเมื่อเทพอิสราฟิล เป่าแตรครั้งที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็สิ้นไป พร้อมกับมีการล้างโลกด้วยน้ำ เมื่อเทพอิสราฟิล เป่าแตรอีกครั้ง ก็เป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ ชีวิตกลับคืนมาอีกครั้ง เพื่อรับการพิพากษาการกระทำ ศาสนาพราหมณ์ก็มีความเชื่อว่าพระกันกยาวตารเป็นพระนารายณ์อวตารปรางที่10 บุรุษผู้ขี่ม้าขาวที่จะมาปลดปล่อยมนุษยชาติเข้าสู่โลกใหม่ ความเชื่อของคริสเตียนเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาที่จะเสด็จมาในวาระสุดท้ายเพื่อเข้ายุคใหม่ ทุกศาสนามีความหวังถึงการดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีสันติสุข ในยุคหนึ่งของโลกที่ไร้ความบาป
Closer from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, but it was all in vain.
Time starts to pass before you know it, you're frozen. Ooh.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้สำลีกำลังนั่งอยู่กับท่านอาจารย์สิทธิชัยว่องวีรยุทธ์นะคะศิษยาภิบาลหรือผู้นำคริสตจักรความหวังพิษณุโลกและท่านก็ยังเป็นศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรความหวังทั่วภาคเหนือด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อาจารย์คะเกริ่นนิดนึงเขาบอกว่าโลกเราปัจจุบันนี้เกิดภัยพิบัติเกิดอันตรายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสึนามินะคะน้ำท่วมหลายคนก็หวาดกลัวกันแล้วก็บอกว่าวันสิ้นโลกหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียกว่ายุคสุดท้ายหรือเปล่าในฐานะที่อาจารย์จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จะตอบให้เราอย่างเข้าใจในมุมมองของศาสนาคริสต์หรือในมุมมองของคริสเตียนในคำว่ายุคสุดท้ายหรือวันสิ้นโลกเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆแล้วในมุมมองของคริสเตียนก็คือมุมมองที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ได้บันทึกถึงเรื่องของการสิ้นโลกหรือที่เราเรียกว่ายุคสุดท้ายซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีสองส่วนในเหตุการณ์แห่งการสิ้นโลกนะครับก็คือส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการสิ้นโลกทำไมโลกต้องสิ้นเพราะว่าโลกนี้เต็มด้วยความชั่วร้ายและก็ยากที่จะเยียวยาและแก้ไขให้มันดีขึ้นและมันจะต้องเสื่อมสลายไปโดยการพิพากษาของพระเจ้าเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมโลกก็เคยมีช่วงหนึ่งของเมื่อมนุษย์มาผ่านมาถึงยุคช่วงที่10แล้วก็มนุษย์ในยุคนั้นก็ชั่วร้ายมากและในที่สุดก็พระเจ้าก็ทำลายล้างโลกโดยน้ำท่วมแล้วก็เหลือรอดเพียงแค่8ชีวิตที่อยู่บนเรือที่พระเจ้าสร้างเพื่อช่วยคนชอบธรรมที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในยุคที่เลวร้ายของโลกในยุคนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเมืองเมืองหนึ่งก็คือเมืองโสโดมกับเมืองโกโมราซึ่งเป็นเมืองที่มีความบาปอย่างมากมายโดยเฉพาะความบาปเรื่องเพศ
ค่ะ อืม อืม
มีความวิปริตทางเพศมีการพฤติกรรมลักล่มเพศแล้วก็เต็มด้วยความชั่วร้ายนี้ในเรื่อง ความบาปเหล่านี้และในที่สุดพระเจ้าก็ ทำลายความบาปนี้ โดยการทำลายคนในเมืองนี้ด้วยแล้วก็มีไฟบรรลัยกันที่เผาทำลายตั้งในแผ่นดินนั้น เหลือรอดเพียงแค่ 3-4 ชีวิต
อืม
ที่ศรัทธาในพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และก็เชื่อฟังทำตามพระเจ้าเพราะการสิ้นโลกเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งในยุคสุดท้ายแล้วก็อันที่สองคือการเสด็จกลับมาของพระเยซู
อืมค่ะ
ก็คือพระองค์จริงๆแล้วพระเยซูเนี่ยพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่บนสวงสวรรค์และก็พระองค์เสด็จมาในโลกนี้ครั้งแรกเมื่อ 2,000 ปีก็คือมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์โดยการตายบนไม้กางเขน
ค่ะ
และก็หลังจากนั้นข่าวประเสริฐเรื่องการไถ่บาปนี้ถูกประกาศไปให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้
อืม
ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าในการหลุดพ้นบาป และเมื่อพระองค์ทำงานเสร็จพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์
อืม
เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วและหลังจากนั้นพระองค์ก็ สัญญาว่าจะกลับมาอีกในวาระสุดท้ายของการสิ้นโลก
อืม